เดี๋ยวอาจารย์
อันนี้มึงโดนของเหรอ
ครับ
โดนของจริงอะ
ครับ
มึงรู้ได้มึงโดนของ
มันมันเป็นมาหลายปีแล้วอาจารย์
เป็นหลายปีมึงอายุเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับแต่ยี่สิบเอ็ดไปบวช
อุดร
ครับ
บวชอาการเป็นไงโดนของเนี่ย
พระเอาอะไรให้กินแล้วอยู่ดีได้ยินเสียงสวดสวดมนต์
เหรอไม่เคยดูดยามาก่อนนะ
ไม่เคย
ไม่เคยเล่นด้วยนะ
ครับ
มาจากไหน
มาจากอุดรครับ
อุดร
ครับ
เฮียมึงเดินทางจากอุดรธานีเลยเหรอโอ้เย็ดเค
ครับ
อุดรธานี ใจรักมากมึง เชี่ยราชบุรีอุดรนะจัดไกลจัดมาไป ไปมึงไปนู้นมาใกล้ๆ เออเอาแล้วแต่มึง มึงทำงานอะไรวะ
พนักงานบริษัท
เออ ยี่สิบแปดละ เฮ้ยไอ้หนูไอ้เมื่อกี้มึงตระกูลผีเชื้อเหรอ มึงอยู่จังหวัดไหน แม่เขาเหรอ อ๋อไอ้เหี้ยผิดคนคนไหนที่กูไล่เมื่อกี้ อ๋อไอ้คนคนนู้นเออไอ้เหี้ยไอ้ชี้ผิดหน้าเหมือนกัน มึงผีเชื้ออะไร ผีมอญผีปอบผีฟ้า ผีฟ้าเออไอ้เหี้ย มึงไม่มึงไม่มีทางที่จะหนีพ้นนะมึงบอกเอาเขาไปลอยไม่ลอยไม่ได้มึงต้องรับให้แบบรับดูแลไม่ใช่รับแบบไม่ต้องรับทรงรับรักษาเข้าใจมา เออ มา หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะหลับตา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 นะ หลับตานะหลับตานะอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังทุกขังอหังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะพุสะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติ อนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรที่อยู่ในตัวมึงนะออกมานะกูบารายดาบารายบารกูบารายดาบารกูบารายกูบารายดาบารายบารกูบารายสำแดงออกมามึงกูบารายดาบารสำแดงออกมามึงออกมากูบารายดาออกมาเลยกูบารายออกมาเลยมึงกูบารายกูบารายออกมาเลยมึงกูบาราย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 อนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายออกมาเลยกูบารายออกมาเลยมึงออกมาไอ้ผีออกมาออกมาออกมากูบารายออกมามึงออกมาออกปากมากูบารายกูบารายบารายออกมาเลยกูบารายบารายอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติออกปากมากูบารายกูบาราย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 ออกปากมามึงกูบารายออกมาเลยกูบาราย กุบารยะบารยะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกุบารยะบารยะบารยะกุบารยะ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 เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะออกมากุบารยะบารเวสะภูสะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเตโตวิติวิติกอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายนิกุบารยะกุบารกุบารยะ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 สักขะทาวุธังหาไปเลยเหี้ยผีเวรอะไรสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังออกปากมามึงสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุสะสะภุสะออกไปสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะใบสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังใบขาวไอ้เขาเขียนยัง สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะกุบารยะบันกุบารยะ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 เวสะภุสะออกไปนะมึงนะออกไปนะออกที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะหลุดออกไปนะกุบารยะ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 กุบารยะ กุบารยะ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 บาร จ้านี่จ้ากายเยกายเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีคะเลสีคะเลอนะยันโตอนะยันโตให้กุบารกุบารยะบารกุบารยะกุบารยะบารกุบารยะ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 กุบารเวสะภุสะเวสะภุสะไปสักทาวุธังออกไปสักขะทาวุธ มาจากไหนพระใช้มาหรือไงฮะ ฮะพระลองของมาหรือไงโดนมาเนี่ยฮะไอ้ผีสักขะทาวุธังวันนี้มึงต้องออกหรือเปล่า มึงอยู่ไม่ได้ฮะ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง ภุสะเวสะภุสะสะภุสะไปสักขะทาวุธัง ออกไปสักขะทาวุธังที่แดกมาที่รับมานะหลุดออกไปซะนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง วุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปเลยสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังหลุดไป สักขะทาวุธังออกไปให้หมดนะที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายมันนะสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไป สักขะทาวุธังออกไปเลยสักขะทาวุธัง ออกด้วยเวสะภุสะนะหลุดไปด้วยเวสะภุสะนะหายไปด้วยเวสะภุสะนะออกไปด้วยเวสะภุสะนะออกไปด้วยเวสะภุสะนะสักหายด้วยเวสะภุสะนะ ออกไปด้วยเวสะภุสะนะหลุดไปด้วยเวสะภุสะนะหายด้วยเวสะภุสะนะสักขะทาวุธัง ทาวุธังออกไปนะสักขะออกด้วยเวสะภุสะนะหายด้วยเวสะภุสะไปด้วยเวสะภุสะนะไอผีนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะหอยด้วยเวสะภุสะนะออกไปด้วยเวสะภุสะนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปเลยมึงไอหาโดนมาเนี่ยฮะไปไอผีสักขะออกไป มึงออกไปเลย ออกไปได้แล้วรู้ว่ามึงอย่ามาอยู่กับมันฮะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังออกไป มาจากอุดรเชียวนะไอหาผีอุดรหรือไงมึงฮะไอชิบหาย ไอพระที่ทำให้มันเสื่อมไปแล้วกันนะมึงออกหักนะโอมเบิกหาเบิกกูจะเบิกเลิกล่างเลิกกลกูจะเบิกเลิกกลในแหล่งล่ากูจะเบิกหินผาศิลาแรงกูจะเบิกเกาะแก่งในแดนดินกูจะเบิกสิคิรินในเหวห้องกูจะเบิกถ้ำทองในดินไตกูจะเบิกพระเสด็จสะไหลอันเชี่ยวชาญกูจะเบิกพัดกรพัดวานอันตึงตากูจะเบิก พระคาถาที่กระทำด้วยพระพุทธมนต์กูจะเบิกฝูงคนที่คอยปกปักรักษานะกูจะเบิกลูกตะกรวด และทองแดงเป็นกำแพงมาปกป้องนะ กูจะเบิกพัดนะ แหวนตะกรุดแหวนพิรอดแหวนยันอันวิเศษกูจะพัดด้วยพระเวทของกูนี้นะอิติมาเลโสเอหิมาเลโสตะโปเตโช วายโยสัพพะปะสิทธิพระวันตุเตสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะนะ โอมพระปุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของกูนี้นะจงพัดเอาพระคาถาของกูนะเวสะภุสะนะ ให้ไปถูกนะไอหมอผีนะไอหมอผีนะไอที่ว่า กระทำมานะขอให้พัดไปนะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระหัตถ์ของกูนี้นะโอมสวาหะสวาหายสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมึงออกไปนะสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะที่รับมานั้นออกไปนะออกไปนะออกไปกับทวารต่างๆหลุดไปกับทวารสัก ทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ ไปเลย สักขะทาวุธัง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 เวสะสะเวสะภุ ออกไปกลับไปหา นายมึงนุ่นฮะไปไม่ต้องมาอยู่กับมันแล้ว อันนี้ลูกศิษย์กูห้ามยุ่งรู้เปล่า รู้เปล่า ลูกศิษย์กูห้ามยุ่งรู้ไหม ฮะ กลับเปล่า กลับไหม มึงจะกลับหรือมึงจะอยู่ ฮะมึงสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังวันนี้กูมันมาถอนเนี่ยกูที่ราชบุรีนะรู้ป่ะ มันต้องหายกลับจากที่นี่ไป มึงก็ต้องออกไป อย่ามาอย่ามายุ่งกันไม่เกี่ยวกัน ถ้ามึงรับรู้มึงก็ถอนของออกไปซะ ถอนออกไป มึงถอนของออกไปให้หมดที่อยู่ในตัวมันนะออกไปให้หมด ไป สักขะทาวุธัง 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 สักขะทาวุธังไปหลุดไปสักขะทาวุธังออกไปนะมึงออกไปเลยนะออกไปนะค่อยๆออกไปนะสักขะทาวุธัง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  ไป ฮะ ไกลมาเนี้ยมึงต้องยอมแหละ หลุดออกมานะกูบารายิราบาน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 กูบารากูบารายิราบานกูบารายิราบานออกมานะกูบารายิราบานออกมานะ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 มาอยู่ในด้ามมีดกูนี่นะเข้ามาอยู่ในด้ามมีดกูนะ มาอยู่ในด้ามมีดกูนี่นะกูบารายิมาอยู่ในด้ามมีดกูนะมาอยู่ในด้ามกูนะมาอยู่ในด้ามมีดกูนะมาอยู่กับกูนะมาอยู่กับกูนะกูบารายิรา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 มาอยู่กับกูนี่กูบารามาอยู่กับกูนี่ มาอยู่กับกูนี่ออกมากูบารายิออกมาอยู่กับกู ออกมากูบารายิราบาราบาราบารามาอยู่กับกูนี่มากูบารายิกูบารายิบารายิออกมากูบารายิบารายิบารายิกูบารายิบารายิบาราออกมาออกมา ออกมามึงออกมาอยู่กับกูนี่ออกมา ออกมา กูบาราออกมามาอยู่ในด้ามมีดกูนี่มากูบารายิบารายิกูบารายิบารายิบารายิบาราบารายิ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 บาราเวสะอุสะนะ เวสะอุสะนะ เวสะอุสะเวสะอุสะนะกูบารายิบารากูบารายิบาราบารายิบาราบารายิบารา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  สักขะทาวุธัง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  สักขะทาวุธัง ขวัญนะกลับมาขวัญนะ กลับมาให้หมดนะกลับมานะขวัญนะขวัญขวัญนะ ขวัญที่ซ่อนขวัญที่หายนะกลับเข้ามานะกลับเข้าล่างมานะ กลับเข้าล่างมานะขวัญที่หายนะ เอามึง จัดหายเจ็บดิตอนแรกเจ็บเหมือนค้อนทุบเลยไง อ่าเอาน้ำมนต์มาหาย ไป เอาถังมาอาบน้ำมนต์ก่อนเดี๋ยวดูอาการเป็นไงโดนตี
ครับ เจ็บครับ
เจ็บมากเลยเหรอไอ้เหี้ยกูตีเบาๆเนี่ย
เจ็บครับ
เจ็บแท้วะแต่ตอนหลังไม่เจ็บแล้วใช่ไหมที่กูเรียกมึงไม่เจ็บเลยป่ะโอเคจบ
ครับ ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเจ็บ
ที่ข่าวว่าเฮ้ยทำไมมีดกูตกน้ำมันได้ดูดิไอ้เหี้ยแม่ง
เสียงดังมาถึงนี่เคาะที
ฮะ ดังเหรอ ลงมีดเบาๆนะเห็นไหม เอาคิวต่อไปมาใคร เฮ้ยใช่เหรอไอ้ หัวเอ้ยนี่ขุดกูก่อนไหมเหรอ อันนี้สองคนนี้ใช่มาก่อนกัน